นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งของ adverb นะคะตำแหน่งของ adverb อยู่ตรงไหนได้บ้างดูนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญคือ subject verb นะคะ แล้วก็ object ถามว่า adverb ตำแหน่งของ adverb อยู่ตรงไหนได้บ้างคำแรกเลยคืออยู่หน้า verb ตรงนี้นะคะลูก ตรงนี้อยู่หน้า verb นะคะตำแหน่งที่2นะคะ อยู่หลัง verb ค่ะนะคะ ตรงนี้เป็น adverb ค่ะ ตำแหน่งที่3นะคะ วางไว้หน้าสุดนะคะ เขาเรียกว่า นะคะ adverb ทั้ง 5 ประเภทจะอยู่ด้านหน้าสุดนะคะ ตำแหน่งที่4นะคะ จะอยู่ที่หลังกำตรง เราเรียกว่า adverb ค่ะจำได้หรือยังคะว่า adverb อยู่ไหนบ้าง พูดตามนะคะ อยู่หน้า verb ค่ะเก่งมาก อยู่หลัง verb นะคะ อยู่หลัง verb นะคะ อยู่หลังประโยคแล้วก็อยู่ หน้าประโยคค่ะ อันนี้คือตำแหน่งอะไรนะคะของ adverb ค่ะ จบ